เอาเหลือแต่ป่าเนี่ย เล่นอะไรดิ Kindred แล้วกัน
Never one.
สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น Kindred นะครับ Kindred Jungle มาพร้อมกับ skin Spirit Blossom Kindred
ประมาณ10 ตอนนั้นมาแค่15แถวนี้อีก
มาแล้ว โอ้ย เอาจริงเขาก็รีวิวกันไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยมาช้าอย่างงี้เนี่ย ผมเล่น Kindred ไม่ค่อยเก่งนะ ดูดีคอดีกว่า
ตอบ
ก็เท่อะ
10 กิโลดัมเบลมาแล้วไง
ดูดิ
โอ้ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
<laughs> น่ารักดีมีตัวอะไรไม่รู้ด้วย
ขึ้นเลยอ่ะ
<laughs> โอเค ครับ มาช้าหน่อยนะ
เดี๋ยวกูรีบซื้อทำไมวะกูรีบซื้อกูต้องซื้อใหม่ดิ
พาไปแก๊งบนดีกว่า มาแล้วมาแล้ว เลยเสร็จแล้วเลย ไว้บาทไปครับ <laughs> สักตัวแล้วกัน คิว นี่ <laughs> โอ้แตกพอดีเลย เอาเลยตอนนี้น่าจะ teleport โอ้ teleport ไปละ โอเค เฮ้ยโดนไหมเนี่ย ขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้นผมขึ้น แข็งซ้ำแข็งซ้ำ คนล้มต้องซ้ำครับ ครับ โอ้ อีกตัวไป ใครวะไม่พอจูนเหรอ อย่านะจะทำเพื่อเราสิ นั่นแน่ ทำเซตเรา
บุ๊กเคยฟังเพลงของเจนนี่ตอนเก่าๆปะ
ผมอาจจะได้มารีวิว skin นี้นะโหดีแม่งโคตรเท่เลยอ่ะ โห
จาก อะไร
เอามาของก่อนครับ
มาแล้ว ย่า เฮ้ยมันเปลี่ยนเลทเหรอมันเปลี่ยนเลทเป็น 4.5
ลืมกด ลืม stack เลยแม่งเอ้ย แก๊งสองรอบไม่ได้ stack จบแล้ว
ไทยบล็อกอะตอนแรกเป็นเลท5
จะแกงไข่ไหมนะ ไม่มีเนาะ ผมขึ้นครับผมขึ้น จัดเลยครับจัดเลย ต้องได้แล้วจังหวะนี้ต้องได้แล้ว <laughs> ผมครับ
นะ
ไปต่อครับยังไม่ได้แกงล่างเลยเนี่ยไหวป่ะ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ทิ้งทิ้งทิ้งเรา ทิ้งเราทิ้งเรา ไม่ได้ ขึ้นมาแล้วครับ ไปเลย ยิงไปครับ โอ้โหแฟดไปแล้วครับโอเค คุณ แฟดเรียบร้อยครับ
การถ่ายรูป
ตอนนี้ผมจะมาอธิบาย skill ของมันให้คร่าวๆแล้วกันนะครับผม skill แรกก็จะเป็น
อ่า
การตีลังกาแล้วก็ยิงธนูไป3 นัดฟิว ยิงออกไป3 นัดนะครับจะโดนศัตรูรอบๆแล้วโดน minion ด้วยนะ แล้วก็ skill 2 จะเป็นการเรียกหมาป่าออกมานะครับผมมาช่วยเรา
นั่นมันชิป
ช่วยกัดช่วยจะตีนะ ประมาณนี้ นี่ก็มาช่วยเรากัดช่วยทำ damage ช่วย damage นะ แล้วก็ skill ที่3จะเป็นการ slow ศัตรูนะครับผมพร้อมกับ stack ด้านล่าง ถ้าเกิดเราตีครบ3ครั้งเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ซึ่งแรงมากแรงมากๆผมบอกเลย
เฮ้ย
slow จัด gank ง่าย skill นี้ แต่เก็บ stack เก็บยากมากผม
นั่นมันคลิปไม่ใช่ นั่นมันคลิป
เฮ้ย ผมเข้า
<laughs>
ไม่ได้เนี่ย ผมพร้อมนะ
นายพร้อมนะนายพร้อมนะนาย
พร้อมนะพร้อมนะ ไปไหนกันนะ กลับเรียนกันหมดแล้ว
ฉากชิง เรียบร้อยนาย
กลับเรียนกันหมดแล้ว
เรียบร้อยนายหาย
มันเห็นผมแน่เลยอ่ะอ้าว
หายไปหมดเลยเว้ยนาย
ไม่มีวอร์ดนี่
นาย นายคาโปเอร่าอยู่ตรงไหนอะ
ผมเลิกเลยครับผมความหวัง
คาโปเอร่าอยู่ตรงไหน
มังกรเหรอมังกรจริงด้วย มังกรหน่อยมังกรหน่อยครับ
ไหน
มาครับมาครับเดินมาเลยมาเลยมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
อามาชิ เนี่ย
มาครับยิงไปยิงไป เอาดิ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 สลัดเอาดิ เอาดิสลัดเอาดิสลัดเอาดิ
โอ้ย
เอซีผมมาเอซีผมมาโอ้ยโอ้โหล็อกจบเลย
แล้ว
ไม่
นายนายแวน
ไป เอซีมันได้2แล้วมั้ง3 ปาก
ไม่ไหว
ไม่นะ จบแล
หมัดตรง้
ว
เฮ้ยทำไมหมัดตรงเราเยอะเลย
แต่ผมอยู่ไหนแต่ผมอยู่นู่น
ไม่ใส่ กำลังจะไปใช้เนี่ย
เซต ไม่นะ สไลด์อยู่บนแสดงว่าเราเอาแตกได้ใช่ไหม
ได้เลย
ขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้ว
ไม่ไหวแล้วแฟนนาย
โอ้บูอยู่ด้วยอ่ะ มีบูด้วยอ่ะ ให้ของแถมพอนี้ เอาแท็กก่อนนะ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับผม ultimate ก็จะเป็นการอมตะนะครับผม พร้อมกับทำการ heal ตัวเราเองไปด้วยนะครับ
ใช่จะไปไหนจริงๆนะ
ซึ่งโดนทั้งเราทั้งศัตรูนะครับผมเป็นแบบว่า <laughs> ดาบสองคมเลยทีเดียว
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ถ้าใช้ไม่ดีเนี่ย
ได้
เราก็จะไปฮิวศัตรูที่มันใกล้ตายนะฮะ เราก็จะแพ้ fight นั่นเอง ในที่สุดผมก็ได้ stack มาแล้ว
ได้เฮ้ยนี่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 
โอ้ ไม่นะ ผมตายว่ะ ตายแล้วว่ะ ผมตายแล้วผมตายแล้วล่ะ เซตใจเย็นนะเซตโอ้ยอ้าว
และมา
แฟดอะไรเนี่ย ผมไปครับผมไปครับผมไปครับ แข็งใจไว้
ปุ๊บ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 
แข็งใจไว้
ปุ๊บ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 
พร้อมเสมอพร้อมเสมอ
เฮ้ยมันเอาแค่
ตายครับหนึ่งตายครับหนึ่ง ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่งตายสองครับ double kill ไปหนึ่งที triple ไหมไม่ เฮ้ยปล่อยมันรอดแล้วล่ะ รอดปะนี่รอดไหมน่ะ เฮ้ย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 
ถ้ามันเสียช้าเวลา
เรียบร้อย <laughs> ผมเอา stack ผมด้วยมามังกรมังกร โหเราได้หมดเลยเนี่ยสุดยอดไปเลย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ครับครับ แล้วก็ถ้าเราโดดถ้าเราใช้ skill Q ในวง W นะครับผมมันจะ
เฮ้ยเฮ้ยโชว์สวย
cooldown มันจะลดลงนะทำให้เราสามารถโดดได้หลายครั้งมากขึ้น เป็นอะไรที่ดีมากเลยล่ะ
เฮ้ยนายรู้ได้ไงวะ
อย่ามายุ่งกับผม ผมมีหมานะอย่านะ <laughs> แต่ skin นี้แม่งสวยจริง ผมไปกลางผมไปกลาง ผมมาแล้ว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  อ้าวเงาแล้วด้วย bye bye ครับ <laughs> เนี่ยแล้วก็ไปกด stack เนี่ยอะไรเนี่ย ก็ผมหน่อยได้ไหม คุณไลท์ ผมได้ stack จาก creep อย่างเดียวเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะไซรัส ผมต้องเปลี่ยน stack แล้วล่ะ
เฮ้ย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  ก็เกิน อืออือ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับผมจังหวะนี้
อือ
ซึ่งผมก็ไม่ได้ stack อีกอยู่ดี
อือ
กะจะดักสักหน่อยอะไรเนี่ย
อือ
ครับ
อือ
ด้านไหนดีหนอ
ในที่สุดก็ล้มหน้าได้แล้ว
เริ่มบนหน่อยดีกว่า
โคตรดีใจเลยอ่ะเออดีใจเสียโลกเลยอ่ะเด็กล้มนายได้อ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ ครับ
โอ้ย
โอ้ โอ้ ไปเลย
ไอ้
ปล่อยครับปล่อยเลยครับปล่อยเลย มาครับมาครับมาครับไป
รู้พอได้แล้วได้เจอกันแล้วได้
เจ้าแมงน้อยเจ้าแมงน้อยโปเกมอนของผม มาครับมาครับ มาครับ มาครับแรงอยู่นะโอ้โห โดนเผาตาย ใช่ไหม ไม่ใช่ด้วย ผมจะตายเอาเนี่ย เซตคุณใจเย็นนะ
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ เล่นไหมอ่ะผมเล่นกับคุณไหมเนี่ย ผมเล่นกับคุณไหมเนี่ยผมเล่นกับคุณไหมเนี่ยฮัลโหลขอร้องล่ะ ใครจะมาเอาผมไหม ผมขอบัตได้ไหม Help me ขอบคุณครับ
ไปครับ
ต่อครับผม เฮ้ยร่างโดน
แต่
หายแล้วดาเลียสโอเคมันก็น่าจะไม่โดน
สาม สามหนึ่ง
ได้อยู่น่าจะรอดอยู่แหละ ใช่ไหม
รู้ไง
โอเค เฮ้ย ได้ไงวะอันติเมทเหรอจบละ โอ้โหโอ้โหเครียดละเครียดเลย ใช่นี่เหรอ ขอบคุณครับ แต่ผมอยู่ข้างบนนู่นเลยอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ได้แตกแล้วฟรีเลยฟรีเลยอย่างเงี้ยฟรีเลย อ้อมด้วยสวย ช่วยมาแตกหน่อย ทุกคน ทีม เฮ้ย ADC เราเล่นได้อยู่แล้วเนี่ยอ่ะ มันเอาไปแล้วอ่ะ อะไร เอาไปแตกเราบูก็ได้ครับ <laughs> ไปเหมือนกัน เฮ้ย ไม่นะเลนล่างผม คนอยู่บนหมดเลยแย่แล้ว ไม่ใช่ลาสิเอาใครดีนะ ยับ ได้ตีผมได้ตีผมแล้วไป ไปครับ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  ยาวครับยาวยาวไปครับผมยาวไปครับ หืมหืม หืมหืม สโลแบบนี้ ปุ้มเอาหน่อยขอบคุณครับ เฮ้ย ห้องยังไม่แตกห้องยังไม่แตก ได้อยู่นะ ได้แตกด้วย หมาอีกแล้วแตกอยู่หมาอีกแล้ว ยิงครับ ยิงครับยิงครับ เอาไปเลยให้ มาแล้วครับ เฮ้ยหมากัดไม่ถึง ปุ้มขอบคุณครับ นี่ <laughs> เฮ้ยใครอ่ะ ได้อีกอ่ะ เอาไหมอ่ะ เยอะเยอะเยอะไม่เอาไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่เป็นไรนะ กระทิง คนมันอ่ะ <laughs> เฮ้ยใครเนี่ย ได้ดิครับ ก็ได้ก็ได้ก็ได้อีกอะครับก็ได้อีกครับมาเลย เอาละมอร์กาน่าท่านแน่ แล้วอยู่ข้างหลังเซตแตก เซตพันแตก ปุ้ม สองวอร์ดเลยเหรอ ขอบคุณครับ ครับ ครับ เฮ้ย เย็นนะ เย็นครับเย็นเย็นครับเย็น โอ้ แตกอยู่ที่บาลอนแล้วอ่ะ กลับบ้านเอาของกันเนี่ย เฮ้ย นี่โอ้ <laughs> อันนี้ถือว่ามาดีเลยเนี่ย ผมอยากออกเป็น IE อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งรีนะโอเคนึกว่ารีขี้เกียจตี ไซรัสไซรัสไซรัส เอาไหมอ่ะ ไม่เอาเหรอ เอากันแล้วอ่ะ แล้วผมเอาไม่ได้เอาหน่อยดิไลท์ไลท์ มันเชื่อในตัวนายโอ้โหแฟดเลยเหรอเฮ้ย ขอโทษ ผมไปอยู่ผมไปอยู่ ไม่ทันแน่เลยอ่ะเอ้า ตรงนี้ก็โดนตรงนั้นก็โดนอีก ได้ไหม ขอหน่อยดิ ไม่ดีมั้งครับไม่ดีมั้งครับ ทำแบบนี้ไม่ดีมั้งครับขอบคุณนะ แล้วผมไม่เอาอะไรได้ต่อ โอ้ยเดี๋ยวลุมนะ <laughs> ถ้าผมไม่มีเตรียมตามแล้วเนี่ย มาครับต่อครับต่อ ยับ สวัสดีครับดาเลียส สบายดีไหมเอ่ย <laughs> โอ้ ยัง9 stack อยู่เลยเหรอเนี่ย อะไรกัน
อยาก
โอเค
สู้แบบจริงจัง
จะได้อีกแล้วครับเอามังกร
ได้เหรอ
มังกรหน่อยครับ เอาใครดีหนอ ชนะแล้วกันห้าวดี มังกรกันหน่อยสิ สวย ครับ แป๊บนึงนะไม่มี control
เฮ้ยเอลี่
ไม่ไหวว่ะ เพื่อนผมเข้าไปแล้วว่ะ ได้ตัว สวย มองหน้าครับมองหน้า หนีไปแล้วโอ้ทิ้งเรามาทิ้งเรามาแล้ว <laughs> เกือบแล้ว ครับเห็นไหมครับมันยิงไปสามอัน โอ้โหแล้ว skin นี้แม่งอย่างสวยอ่ะ ผมบอกเลย ถ้าสวยมันแบบก็สวยเลย เซตแตกเซตแตก <laughs> โอ้ย เฮ้ยเพื่อนผมโดน
ใช่ไง
มาทางกระทิงหมูอย่างนี้ไม่ได้นะ เขาเอากันแล้วว่ะ เขาเอากันแล้วครับเขาเอากันแล้วว่ะครับ คุณกาเลนคุณกาเลน ไม่ดีมั้งครับ เฮ้ย มันใช่ดาวผม มันใช่ดาวผม โอ้โห
อุ้ย
สุดๆอ่ะ
อุ้ย
ผมแรงจัดอ่ะ อ้าว ดีครับ ดีครับ
We can't stop, we can't stop. Never one.
Without the other.
And we can.